ปลาถุงแรกเลยค่ะ ต้องขอบพระคุณนะคะสพจ.จังหวัดชัยนาทนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์พันธุ์ปลาน้ำจืดในวันนี้นะคะ ปล่อยไปแล้วถุงแรกนะคะ
เชื่อมโยงบริหารแปลงข้าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่
กิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรม วันครบรอบวันสถาปนาครบรอบ 13 ปี
ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่
สภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะ
ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่
ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้มีกิจกรรมในการที่ไหว้ศาลพระภูมิศาลตายายนะคะเรียบร้อยแล้วและในเวลา
ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร
9:09 น.ค่ะเราก็มาปล่อยปลานะคะ
ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊ก
ที่สระ
ถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา
บ่อน้ำจืดหน้าสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยนาทค่ะ
ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจ
ก็ถือเป็นการที่ช่วยในการขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะ
รปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน
สระนี้ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ค่ะ
ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า
อาทิตย์หน้ามีกิจกรรมในวันลอยกระทงก็สามารถที่จะมาจัดที่สระนี้ได้ด้วยเลยนะคะ
เกษตรกรที่แบกรับภาระแม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด -19
เรียนเชิญเลยค่ะ มาช่วยกันปล่อยปลากันนะคะ วันนี้อากาศเป็นใจนะคะไม่มีฝนค่ะแดดเต็มๆเลยค่ะวิตามินดีกันเต็มๆเลยนะคะ
วางร ฐานการทำงานของกระทรวง เรื่อง New Normal อย่าได้ห่วงทางข้างหน้า คนทำงานต้องเติบโตและก้าวหน้า เตรียมพร้อมรับมือสู่การเปลี่ยนแปลง สร้างความตระหนักวัฒนธรรมองค์กร สร้างอัตลักษณ์ของกระทรวงสมคุณค่า กำหนดตัวชี้วัดเพื่อบูรณาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงโครงสร้าง เพื่อประชาชน บนหนทางที่ท้าทาย มาร่วมแรงสร้างชีวิตใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยร่วมพลิกฟื้นประเท
ได้
ศ
ตำบลไร่พัฒนาประสบภัยแล้งแล้วได้งบประมาณจากทางรัฐบาลช่วยเหลือแล้ว เพื่อการขยายหรือต่อส่งเสริมอาชีพทางสภาเกษตรก็ได้แนะนำการ ได้งบประมาณจากการได้รับภัยแล้งจากทางรัฐบาลแล้วได้ไปขยายเป็นกลุ่มอาชีพการเลี้ยงแพะของตำบลไร่พัฒนา แล้วก็ได้ขยายโครงการแล้วโครงการนั้นก็ยังคงอยู่ แล้วมาปีนี้พ.ศ. 2566 ตำบลไร่พัฒนาก็ประสบภัยแล้งอีกครั้ง แต่ก็เกือบจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ ก็เลย ได้มาปรึกษากับทางสภาเกษตรและก็ได้ส่งเรื่องไปทาง จังหวัด และทางจังหวัดก็ได้ลงไปดู แล้วก็ ปีนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือ เฉพาะตำบลไร่พัฒนาอีกครั้ง ประมาณพื้นที่ที่ได้รับช่วยเหลือประมาณ600 กว่าไร่ ที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือ จากการผลักดันจากหน่วยงานสภาเกษตรที่ตำบลเราได้รับและก็ได้ปรึกษา ได้สารงานต่อให้ช่วยได้เกษตรกรทั้งตำบลไร่พัฒนา แล้วเราก็ยังต้องคงอาศัยสภาเกษตรต่อไปในหลายๆเรื่องเพื่อปรึกษาแนวทางที่